น้ำแร่ธรรมชาติตราช้างร่วมกับสนามช้างสังเวียนความเร็วระดับโลกของไทยค่ะ สานต่อความสำเร็จปีที่ 5 กับ Chang ClassicCarRevival 2024 เทศกาลรวมพลรถคลาสสิกแห่งปี ยิ่งใหญ่ที่สุดของไทยอาเซียน 1 ปีมีครั้งกับการอวดโฉมรถคันโปรด และการประลองความเร็วสายเก๋าจอมซิ่ง ชิงถ้วยรางวัลที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยค่ะปะทะกับงานยักษ์ของชาวสองล้อ Commander City พร้อมกิจกรรมความบันเทิงอัดแน่น ครบเครื่องตลอด 2 วัน ที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์เปิดให้เข้าชมฟรีค่ะ สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์ร่วมกับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน โดยน้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง จัดงานใหญ่รับลมหนาวส่งท้ายปลายปี ชวนคนรักรถคลาสสิกค่ะมาร่วมงาน Chang ClassicCarRevival 2024 หรือ Chang ClassicCarRevival นำรถคันโปรดมาอวดโฉมและประลองความเร็ว พิสูจน์สมรรถนะและฝีมือกันใน circuit ระดับโลก เปิดให้เข้าชมฟรีวันเสาร์และอาทิตย์ที่ 23-24 พฤศจิกายน 2567 ที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ นายตนัยสิริชาญวิทยารม กรรมการผู้อำนวยการสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตเปิดเผยค่ะว่าการจัด 2 เทศกาลยักษ์ของรถยนต์และรถจักรยานยนต์ได้แก่ Chang ClassicCarRevival เทศกาลรถคลาสสิก รถสะสม รถหายากจากโรงรถ สู่ท้องถนนไปจนถึง track ระดับโลก และงานยักษ์ของชาวสองล้อ Commander City พร้อมทัพพาเหรด Revival ที่ยาวที่สุด ยิ่งใหญ่ที่สุดของไทยอาเซียน สร้างความคึกคักกระตุ้นเศรษฐกิจ การท่องเที่ยว การเดินทางของทั้งจังหวัดบุรีรัมย์พื้นที่ใกล้เคียงและสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยไปพร้อมๆกันค่ะ ภายในงานค่ะมีกิจกรรมหลักสำหรับชาวสองล้อ รถยนต์สายเก๋าจอมซิ่ง ไม่ว่าจะ Classic Track Day กิจกรรม Track Day แบ่งเป็นรุ่นได้แก่ Pro Modern Classic Modern Classic Super Classic Sport Classic Euro Classic Mini Classic VW Revival และ Classic Drag การแข่งขัน Drag ทั้งรถมอเตอร์ไซค์และรถยนต์ พร้อมทั้งกิจกรรมพิเศษค่ะ Classic Gymkhana Battle แข่งขันทักษะการขับขี่สไตล์ Gymkhana Simple Sim Racing Simulator Classic Car Mini Motor Show มอเตอร์โชว์สำหรับคนรักรถคลาสสิกยนต์โฉมรถสะสม ระดับตำนานนอกจากนี้ค่ะยังมี Volkswagen Village หมู่บ้านแคมปิ้งสุดชิลของคนรักรถโฟล์กและอีกมากมายเลยล่ะค่ะ พิเศษกับกิจกรรมใหม่ในวันศุกร์ที่ 22 พฤศจิกายนกับ Classic Car Academy ที่เปิดคลาสสอนภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติทั้งใน track และ pit ค่ะ จากผู้เชี่ยวชาญในการขับรถคลาสสิกเรโทรอย่างถูกต้อง นอกจากนี้ค่ะยังมีกิจกรรมที่เป็นไฮไลท์สำคัญ คือการอวดโฉมของ Classic Car และ Bike Parade ขบวนพาเหรดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของรถคลาสสิกเรโทรซูเปอร์คาร์ระดับตำนานค่ะ หลากยุคหลายสมัย ทั้งรถยนต์และรถจักรยานยนต์หลากรุ่น สร้างปรากฏการณ์พาเหรด Revival ที่ยาวที่สุดอีกครั้ง พร้อมถ่ายทอดสดการจัดงานผ่านช่องทางออนไลน์สู่คนรักรถคลาสสิกทั่วโลกค่ะ รวมทั้งกิจกรรม Pit Walk ที่สุดแสนจะละลานตาไปกับการชมรถสวยๆ ใน Pit Garage ได้สัมผัสรถหายากมากมาย และกิจกรรม Grid Walk อีกหนึ่งสีสันที่จะได้ชมรถสวยๆ นับร้อยคันบริเวณ grid start บนสนามแข่งระดับโลก พร้อมถ่ายรูปสวยๆ เป็นที่ระลึกและอีกมากมายค่ะ ภายในงานยังมีกิจกรรมความสุขอีกมากมาย พร้อมการออกบูธสินค้าของตกแต่งรถ และร้านอาหารชั้นนำจากจังหวัดบุรีรัมย์ นอกจากนี้ค่ะยังมีคอนเสิร์ตสุดยิ่งใหญ่สนุกไปกับศิลปินระดับตำนาน ร่วมฉลองครบรอบ 22 ปี Commander City คืนวันเสาร์ที่ 23 พฤศจิกายน 2567 ในงาน Commander City เทศกาลของชาวสองล้อที่ยิ่งใหญ่ สนุกไปกับคอนเสิร์ตคาราบาว พยัคฆ์คำพันธ์ และวงฟรีดอม ลูกทุ่งล้านวิว แม็กอภิสิทธิ์ที่มาแบบเต็มวงค่ะ มินตราอินทิราเต็มวง ผู้สนใจซื้อบัตรเข้างาน Commander City ราคา 500 บาท รับฟรีเสื้อเข้างาน 1 ตัว ใส่เสื้อแทนบัตรเข้างานรายได้ทั้งหมดหลังจากหักค่าใช้จ่ายค่ะ มอบให้กับโรงพยาบาลทั้ง 5 ภาค เพื่อจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ต่อไป ซื้อบัตรได้ที่ Line @ccmc ตั้งแต่วันนี้ถึง 22 พฤศจิกายน 2567 ค่ะ ทั้งนี้ในส่วนของงาน Chang Classic Car Revival 2024 ในวันเสาร์และวันอาทิตย์ที่ 23-24 พฤศจิกายน 2567 ที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์ เปิดให้เข้าชมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ หรือรับชมทางออนไลน์ได้ทางเพจช้างเซอร์กิตบุรีรัมย์ค่ะ ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN